โตโยต้าเตรียมเปิดตัว New Hilux TRAVO โฉมใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยในไตรมาสที่ สี่ ประมาณเดือนตุลาคม จนถึงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดมีภาพหลุดของภาพตัวอย่างงานออกแบบที่เผยให้เห็นดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสารออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจน Hilux Travo โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก จะยังคงพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี สอง เช่นเดียวกับ Hilux Revo และ Fortuner โฉมปัจจุบัน แต่มีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนภายนอกเกือบทั้งหมด ตั้งแต่ครึ่งคันหน้ารถที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ไปจนถึงงานดีไซน์กระบะท้ายที่จะออกแบบใหม่ และในโฉมนี้มาพร้อมกับบันไดเหยียบข้างกระบะท้ายมาให้ คล้ายๆกับ Ford Ranger ที่มีมาให้ก่อนใครเป็นครั้งแรก ขณะที่โครงสร้างประตูด้านข้างยังคงใช้ดีไซน์เดิมเป็นหลัก ส่วนงานดีไซน์ไฟท้ายเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นจากตัวเป้าของโคมไฟที่จะมีความสันตรง และเล่นระดับกับด้านข้าง มาพร้อมกับหลอดไฟแบบ แอล อี ดี รูปตัว C ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นเส้นสายที่ดูเหลี่ยม สัน และทันสมัยกว่าเดิม ทั้งบริเวณกรอบมาตรวัดช่องแอร์ และแผงหน้าปัดด้านหน้า แม้แต่ชุดเครื่องเสียงที่จะมาในแบบลอยตัวสไตล์รถรุ่นใหม่ ในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวก จะมีทั้งช่องเก็บของด้านหน้า จะยังมีทั้งสองตำแหน่งเหมือนเดิม ในส่วนที่วางแก้วน้ำจะไม่มีฝาปิดและวางเป็นช่องเก็บของขนาดเล็ก สำหรับงานแดชบอร์ดของ Travo โฉมใหม่ ในส่วนคอนโซลน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก LANDCRUISER สามร้อย และ LANDCRUISER สองห้าศูนย์ และมีวัสดุรองหัวเข่าที่คอนโซลกลางขนาดใหญ่มาให้อีกด้วย สำหรับชุดคันเกียร์จะออกแบบดีไซน์ใหม่ ถ้าดูจากรูปทรงได้รับอิทธิพลมาจาก LANDCRUISER สองห้าศูนย์ หรือแม้แต่กระบะ Hilux Mild Hybrid ที่เป็น prototype และถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าจะไม่เห็นเบรกมือแบบดึงกลางแล้วคาดว่าจะมีเบรกมือไฟฟ้าติดตั้งมาให้ด้วย รวมไปถึงช่องเก็บของพร้อมที่วางแขนคอนโซลกลาง และช่องแอร์หลังจะออกแบบใหม่หมด ถึงแม้ว่าในภาพหลุดชุดนี้จะยังไม่ได้เห็นในส่วนพวงมาลัย และแผงข้างประตู แต่คาดว่าในส่วนรูปทรงพวงมาลัย น่าจะยกมาจาก LANDCRUISER สองห้าศูนย์ อีกเช่นเคย สำหรับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของกระบะ Hilux โฉมใหม่ สามารถติดตามได้ที่ช่อง BassMania ที่นี่เช่นเดิม